สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กับรถ Pajero Sport นะคะ ปี 2012 ค่ะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกมาติดเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากับทางร้านเรานะคะ เราสามารถกดปลดล็อกจากรีโมทได้นะคะ กด unlock ค่ะ กด 3 ครั้งนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดค่ะ แล้วก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถกดเปิดจากที่เดิมได้นะคะ โอเค แล้วก็ปุ่มนี้ค่ะ สามารถปิดได้ค่ะ ปุ่มด้านหน้ารถนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะทำปุ่มไว้ให้นะคะ กดได้เลยค่ะ กดค้างไว้นะคะ ก็จะเปิดค่ะ โอเค แล้วก็ปิดนะคะ กดค้างไว้เหมือนกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดลงค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนเป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @carcamkorea หรือโทรที่ 0924465664 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ